กลุ่มแม่บ้านชุมชนเคหะฉลองกรุงโซน 6 เป็นการรวมตัวของกลุ่มแม่บ้านที่ต้องการหารายได้เสริม โดยได้เริ่มผลิตสินค้าที่มีต้นทุนไม่สูง วัสดุหาได้จากในชุมชน เน้นการนำวัสดุเหลือใช้มาเป็นองค์ประกอบหลัก เช่นเศษผ้าเหลือใช้นำมาผลิตเป็นที่รองหม้อ พรมเช็ดเท้า และมีสินค้าที่โดดเด่นคือพรมเพื่อสุขภาพเท้า มีกรรมวิธีด้วยการถักเปียและประกอบเป็นลวดลายมีสีสันสวยงาม จากผลิตภัณฑ์เดิมทางทีมนักศึกษาได้เล็งเห็นว่าควรพัฒนาต่อยอดและปรับเทคนิควิธีการที่เป็นการถักเปียเป็นการปักเพื่อเพิ่มทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค โดยได้ข้อสรุปเป็นเบาะรองนั่งและนอน นวดคอบ่าหลัง โดยตัวเบาะสามารถปรับหรือแยกชิ้นส่วนได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน ในส่วนของลวดลายได้นำตราสัญลักษณ์ของเขตหนองจอกมาเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดในการออกแบบ โดยการนำมาตัดทอนเกิดเป็นที่มาของลายดอกจอกที่ปักบนเบาะที่เป็นเอกลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์ ส่วนหินที่ใช้ในการนวด ทางทีมได้ใช้นวัตกรรมวัสดุทดแทนหินธรรมชาติ โดยใช้แนวคิด Zero Waste เปลี่ยนขยะให้เป็นศูนย์ เป็นการกำจัดขยะเศษผ้าจากขั้นตอนการผลิต วัสดุมีน้ำหนักเบาและสามารถควบคุมรูปทรงให้ได้มาตรฐาน
ป้าพบเจอปัญหาในการทำเบาะยังไงบ้างครับ
ก็มีปัญหาที่ว่าผ้ามันไม่ตึงค่ะ แล้วก็ทำหัวมุมปักมันยากค่ะ แล้วก็ปักดอกนี้มันก็ปักยากค่ะ มันไม่ค่อยตรงค่ะ แค่นี้แหละค่ะปัญหา
ของฝั่งป้าโยปัญหาก็มีอย่างเดียวคือเก็บมุมไม่สวยค่ะ ต้องมีที่ช่วยให้มันเก็บมุมจะได้สวย อย่างเช่นพับให้มันสวย
เนื่องจากเป็นวิธีแบบใหม่อาจจะยังยากสำหรับป้าๆ แต่หากมีการฝึกฝนก็จะเกิดความชำนาญค่ะ เรามีการปรับเรื่องลวดลายให้มีความโปร่งมากขึ้น เพื่อลดเวลาในการผลิตให้สั้นลง แต่ยังคงความสวยงามไว้อยู่ค่ะ และก็มีการปรับเรื่องความหนาของเบาะจาก 1.5 นิ้วเป็น 1 นิ้ว เพื่อลดน้ำหนักของเบาะค่ะ
ทางกลุ่มแม่บ้านพบเจอปัญหาในการขายอย่างไรบ้างครับป้า
ทางชุมชนขาดทักษะด้านการตลาดออนไลน์ค่ะ ทั้งเรื่องไลฟ์สดและไม่มีการบริหารจัดการเพจให้ดี จึงมีคนมองเห็นเพจไม่มาก รวมถึงเรื่องของการ pre-order ด้วยค่ะ ยังระบุเวลาในการทำที่ชัดเจนไม่ได้ เพราะคนที่มีทักษะในการทำมีน้อย
จากการสอบถามพบว่าการตลาดออนไลน์ยังไม่มีความสม่ำเสมอในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์การแข่งขันของตลาด กลุ่มแม่บ้านได้สร้างยอดขายโดยใช้เครือข่ายจากชุมชน และมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ที่ได้ร่วมมือกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับผม
ทีมการตลาดนะคะ จึงจัดให้มีการเรียนรู้การตลาดออนไลน์ ทั้งแบบอบรมเชิงปฏิบัติการ และการทำคลิป เพื่อเสริมสร้างทักษะ และเพื่อความสะดวกต่อการเรียนรู้ค่ะ
ที่น้องๆโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ได้เข้ามาสอนเทคนิคการไลฟ์สด ป้าก็มีการจัดสรรเวลามากขึ้นค่ะในการไลฟ์สด แล้วก็ได้มีการตอบโต้ค่ะ ระหว่างคนดูค่ะ แล้วก็ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ของเราผ่านการไลฟ์สดนั้นด้วยค่ะ
ต่อยอด สร้างนวัตกรรม ส่งเสริมการตลาด